พี่ใหญ่ของบ้านครับ6 ขวบแล้วนายทองสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ <laughs> เขินกล้องนะ เขินกล้องไหมเนี่ยอาทับ <laughs> เอา ทอง ทองทอง สุดท้ายก็กลับมาให้พ่อซอยขนให้ครับ ค่อยๆเล็มเนาะ ค่อยแม่เครื่องตัดนะ ครอบครัวช่วยฟูบลูเบอรี่และผองเพื่อนไม่เคยเข้าร้านอาบน้ำตัดขนเลย โดยปกติ คุณแม่จะรับช่วงต่อเป็นซาลอนประจำบ้าน ใช้แบตเตอเรี่ยนในการเสริมสวยเสริมหล่อให้ลูกๆหลานๆ แต่จะช่วงไหนแม่ยุ่งไม่มีเวลาพ่อก็จะใช้กรรไกรเล็มหน้าและส่วนที่สำคัญให้ก่อน สีทองหล่อไหมครับ และก็เริ่มจะง่วง จะหลับซะแล้วสีทอง ลาทุกคนไปนอนฝันดีนะครับ